หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆอยู่แล้วก็ต้องนี่ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม League of Legends ในราคาแสนถูก ผ่อนได้มีเงินคืน ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีระบบเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
มา Fright Night Shaco ดูท่า warp Shaco เป็นลมไปแล้ว อุ้ย หุ่นเชิด ท่า warp โคตรน่ากลัว ดูดิ Fiddle ป่า อาซัต mid lane Yone bot lane Vlad support อะไรวะเนี่ย ตอนนี้มันอะไรกัน เคลกับคาซันเต้เลเวลหนึ่งเอ้ย เอายังไง เลเวลเทมโปครบ stack แล้ว เรียบร้อย ไปเวท Fiddle ดีกว่า น่าจะ full clear เคลก็ no flash
Just a little.
อันแน่ โอเค มันกำลังฟาร์มอยู่ มันยังไม่รู้ ผมต้องไม่เดินเข้าใกล้มัน เพราะไอ้ skill ดูดนี่มันเปิดตำแหน่งแล้ว หายตัวเข้าไปสมัยได้เหรอ เอ๊ะ อ่ะ ตัดฮิว เพื่อนมันมาเต็มเลยวะ รอรอเผื่อมันเอาโกเลมอยู่
Here we go.
วะ ไม่เอาแฮะ ไปแก๊งเคียวดีกว่า เคียวไม่มีแฟด หายตัวกำลังจะขึ้น แล้วทำไมคาซันเต้เลือดมันโลขนาดนั้นวะน่ะ
This will be fun.
เอาหน่อยเว้ย โดนป้อมตีตั้งทีนึงแล้ว
Flame purifies.
แค่นั้นแหละ
Now you see me. Now you don't.
ฟิดเดิลไปไหนวะ อุ้ย ฟิดเดิลเวท เอาเรื่อง โอเค ฟิดเดิลมัน เรียนจัดเลย
The joke's on you.
ทำไมเพื่อนเราไม่มาช่วยเลยอะ เอา <laughs> มายัง มายัง สักตัว นี่ก็ได้ โอเค หมด จังหวะนี้ สวย เฮ้ย จะบอกนะได้โยนี้ครับป้อมอ่ะ โอ้สวยมากโยนี้ โยนี้เอาเพลย์ เก็บสองเลยวะ คุ้มจัด ไม่ได้กดอันติด้วยนะ เฮ้ย อ่า จะบวกก็มา ฮิวขึ้นนะเปล่า สวย อันติ อันติ โอเค รู้เรื่อง สวยงาม ไปตี เฮ้ยมันมังกรอยู่ ช่วยหน่อยเพื่อนเวลห้าเอง ไม่มีสมัยวะ โอเค ลาได้ <laughs> สมัยขึ้นพอดี ตีมันติดกล้อง It's game time อุ้ยอยู่นี่ โอเค ผมไม่มีอะไรละ หลบหลังกล่อง สวย อาโคตรรีเทิร์น <laughs> มันตีไก่อยู่ต่างหาก ตีปู เอ้า หายไปไหนละ อ่าฮะ ไปช่วยด้วย ตัดฮิว <laughs> ฮิวไม่ขึ้น โอ้ ตายวะ ช่วยด้วย โอ้โห ไอ้วลามันจ้องจะดูดผมอย่างเดียวเลย ชาดาวไปเจ็ดร้อย ถอยถอยถอย ไว้ครับไว้ครับไว้ครับหกตัว ยังไงครับคาซันเต้เคลมันจะจุก โอ้ไม่โดน ไปอยู่เพื่อน เอามัน เอาอัพกลับมา โดนปะวะ
Redemption in the light!
ไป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  โอ้โหไอ้ฟรีคิวอะไรจังหวะเนี้ย โอเคเดินอยู่ล่าง โหวันตีสวยจัด หมด <laughs> สลับเลนกันเพลินเลยนะ เอาโยนดิ ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ เอา ชับชับ เรียบร้อย ไม่ยอมกลับ
An ally has been slain. Killing spree.
ตีไม่โดน ตีจากข้างหลัง <laughs> โดนแฟดใส่ ไม่มีมานานแล้ว
Killing
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าเลนมาฟาร์มต่อปะโอ้ยนั่นมันวลาด จะเอ๋ โอ้ยไม่มีมานานแล้ว you on you สี่สิบ โอเคมานาพอพอดี
Your team has destroyed a turret. Legendary.
เยอะนะตรงเนี้ยโอ้โหผมว่าต้องปล่อยวะ ช่วยไม่ได้
Down.
สามตัว มีอันติ
An enemy has been slain.
ให้ได้ชัตดาวเคลโอ้โห เคลมันติไปแล้วเอาเคลเดี๋ยวไป
Here we go.
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ย หมับ ทันไหมอ๋อไม่ทัน ระวังวลาดมา ถอยถอยถอยเกลฟรี ลิฟจะตายแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้เคลแม่งเกือบเอาเปล มาเดยืนตีเฉยละ It's game time baby เดี๋ยวจัดการให้ หายตัว หายตัวแล้วหายตัวอีก ไปไหน <laughs> เฮ้ยลิฟต์เขาเราจะหมดแล้วอ่ะ อ่ะใครอยากขี่ ผมเองผมเองผมเอง เอ็มสี่สวยจัดฟิดเดิล ขี่ลิฟต์เขาเราชนอ่าน วลาดวลาดมันจะเด้งมาพอดี <laughs> ลิฟต์เขาเราชนวลาด เฮ้ย โอ้ โห เกือบ มาดิมาดิ ปั๊บ โอเค ชื่อ